รอยคีน อดีตกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แสดงความคิดเห็นผ่านสกายสปอร์ตเกี่ยวกับปัญหาที่เขาเห็นว่าทีมชุดปัจจุบันขาดคุณสมบัติที่สำคัญในระดับจิตวิญญาณและความเป็นหนึ่งเดียวของผู้เล่น ซึ่งเป็นลักษณะที่เคยเป็น DNA ของสโมสรในยุคที่เขาเป็นนักเตะ คีนกล่าวถึงปัญหาที่ว่าผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคนี้หลายคนขาด DNA ของสโมสร เขามองว่าความเป็นนักสู้ ความสามัคคี และจริยธรรมในการทำงานของนักเตะไม่แข็งแกร่งเท่ากับยุคก่อน ในส่วนของบรูโน่ แฟร์นันเดส คีนยังให้ความเห็นว่ายังไม่สามารถทำหน้าที่กัปตันทีมให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เพียงพอ และไม่ได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในช่วงเวลาที่ท้าทายอย่างที่ควรจะเป็น เขาเชื่อว่ากัปตันต้องแสดงความเป็นผู้นำและความทุ่มเทในสนาม และตั้งข้อสังเกตว่าการตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของผู้จัดการทีมในช่วงที่ผ่านมาของผู้เล่นส่วนใหญ่เป็นไปอย่างเฉยเมย และเห็นแก่ตัว ซึ่งทำให้คีนรู้สึกว่าแนวคิดของความเป็นทีมที่แข็งแกร่งนั้นขาดหายไป คำวิจารณ์ของคีนสะท้อนถึงการเรียกร้องความรับผิดชอบ และความมุ่งมั่นของผู้เล่นในสนามอย่างแท้จริง เขาเตือนว่าการแสดงออกผ่านผลงานในสนามฟุตบอลสำคัญกว่าคำขอโทษหรือข้อแก้ตัวหลังเกม โดยเขาคาดหวังว่าผู้เล่นปัจจุบันจะยอมรับคำวิจารณ์นี้ และแสดง DNA ที่คีนและแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปรารถนาที่จะเห็น